สวัสดีครับ ผมนายไพบูลย์ พันธ์เมือง ผู้เขียนหนังสือเรื่อง ครูไพบูลย์ เป๋หลังค่อม ผู้ไม่ยอมจำนนต่อคำเย้ยหยัน ก็ดังปกหนังสือที่วางอยู่ข้างหน้านั่นแหละครับ ซึ่งบริษัทนานมีบุ๊คจัดการจัดตีพิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2553 แต่เป็นชีวิตในวัยเด็กที่ผมอายุยังไม่ถึง 20 ทีนี้ต่อมาพอหนังสือนี้ขายไปสักระยะหนึ่งผมก็เขียนเล่มที่สอง เพื่อจะบอกว่าหลังจากนั้นผมได้ต่อสู้ชีวิตมาอย่างไรบ้าง เช่นว่าผมจากที่ไม่เคยเรียนมัธยมผมได้เรียนจนจบมศ.3 หรือม.แล้วจากนั้นผมก็สอบวาดเขียนตรีโท สุดท้ายผมก็ ฝ่าฟันมาจนไปสอบบรรจุเข้าเป็นครูได้ แต่ทว่าตลอดเวลานั้นผมก็โดน สังคมกดขี่เหยียดหยามดูถูกต่างๆนานา แต่ก็เป็นพลังผลักดันจนกระทั่งผม ได้สามารถไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่มศว.ประสานมิตร แล้วพอจบจากมศว.ประสานมิตรออกมาผมก็ใช้ชีวิตเป็นนักเขียนดังผลงานที่อยู่ข้างหน้าได้รับเหรียญตราเครื่องราชอะไรพวกนี้แหละครับ แล้วสุดท้ายผมก็ได้ตำแหน่งอาจารย์3ระดับ8สวัสดีครับ น้องๆหลานๆที่ติดตามสารคดีการต่อสู้ชีวิต ของครูไพบูลย์มาจนถึงตอนที่50ซึ่งเป็นเรื่องการต่อสู้ชีวิต ที่ผมอยากจะเล่าเพื่อให้ผู้ที่เกิดมา มีร่างกายพิการได้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต และอยากฝากเรื่องนี้ไว้ให้เป็นข้อคิดแก่ลูกหลาน ตอนนี้ให้ชื่อตอนว่า นักวาดนิยายภาพการ์ตูนเล่มละ1 บาท พอดีว่าเดือนถัดมา ห้องแถวของคุณครูละไม ด้านที่ติดถนนมนตรี2ซึ่งเป็นถนนคอนกรีต ฝั่งตรงข้ามเป็นกำแพงวัด ด้านนี้มีห้อง2 ห้อง ห้องที่1มีคนย้ายออก โดยคุณลุงห้องที่2เดินมาบอกผมว่า ห้องนั้นมีคนย้ายออกแล้ว ห้องคุณลุงกับคุณป้า มีลูกสาวอีกคนหนึ่งอาศัยอยู่ด้วย เป็นชาวจังหวัดพิษณุโลก มีอาชีพขายผักสดผักดองฟักทองมะพร้าวและผลิตผลต่างๆที่ใช้ในการประกอบอาหาร ผมจึงรีบไปติดต่อคุณครูละไมเจ้าของห้องแถวว่า ผมขอย้ายไปอยู่ห้องนั้นแทนอย่าให้ใครนะ คุณครูละไมรู้จักผมดีว่านอกจาก ผมเป็นครู แล้วก็ทำมาหากินทางวาดรูป เขียนป้าย ท่านจึงบอกให้ผมเข้าอยู่ได้ทันทีที่คนเก่าออกไป โดยค่าเช่าคิดเดือนละ150 บาท ผมก็ ยินดีมากๆพอย้ายเข้าอยู่ผมก็จัดการตกแต่งติดป้ายโฆษณาโน่นนี่ ให้ดูเป็นร้านรับวาดรูปและเขียนป้าย คราวนี้มีรถยนต์สองแถวตะกั่วป่าย่านยาวหรือไม่ก็ ตะกั่วป่าภูเก็ตมาจอด เอาป้ายลงมาให้ผมเขียน ถ้าเขียนเฉพาะตัวอักษรแผ่นละ50 บาท ถ้ามีรูปด้วยแผ่นละ150แต่ก็ยังไม่ทันกับค่าใช้จ่าย ผมต้องครุ่นคิดหางานใหม่มาเติม โชคดีอยู่หน่อยที่การออกจากคุระบุรีมาอยู่ตะกั่วป่าเที่ยวนี้ นอกจากผมและปรารภที่เป็นช่างวาดรูป ยังมีครูอีกคนหนึ่งซึ่งเพิ่งปรากฏตัวขึ้นในแวดวง เขาไม่ได้เรียนจบศิลปะวาดรูป แต่ชอบวาดรูปแบบฝึกฝนตนเอง จนมีฝีมือในระดับที่ใช้ หากินได้ บ้านของเขาอยู่ข้างเรือนจำ ที่บ้านย่านยาว เขาใช้บ้านเป็นที่รับงานเขียนป้ายและสอนที่โรงเรียนบ้านบางม่วง ที่น่าขบขันก็คือว่า เขาเข้าใจว่าที่ผมกับปรารภเขียนลายข้างโรงกันอยู่นั้น คงจะได้ค่าเขียนแพง ด้วยเหตุที่ตะกั่วป่ามีแต่เศรษฐีที่ร่ำรวย วันหนึ่งมีคนตายเกิดขึ้น2 ราย คนหนึ่งเป็นชาวอีสานมารับจ้างกรีดยางอยู่ในละแวกโรงเรียน วัดควรนิยม เขาตายโดยไม่มีญาติที่จะทำศพให้ โกหองคนที่ให้ผมทำพวงมาลาให้ แล้วได้รับรางวัลที่1ประเภทสวยงามมาติดต่อผมว่า ผมรับเป็นเจ้าภาพทำศพ ให้เล่าวงเล็บชาวอีสาน คนหนึ่ง ผมสงสารเขาเขาไม่มีญาติพี่น้องเลย บ้านอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ผมอยากชวนครูช่วยไปวาดลายข้างโลงให้เขาหน่อย ผมรับปากทันที ส่วนศพในตลาดตะกั่วป่า คนตายเป็นเศรษฐีเหมืองแร่ร่ำรวยมาก ผมได้ยินชาวบ้านเล่าว่าตอนพระสวดศพ เจ้าภาพต้องจ้างคนไปนั่งฟัง ค่าจ้างคนละ20 บาทต่อคืน เพราะคนตายตอนยังมีชีวิต ไม่เคยคบค้าสมาคมกับชาวบ้านทั่วๆไป ตอนแรกลูกหลานคนตายก็มาติดต่อผม และว่าจ้างผมโดยเขาพูดว่า ครูต้องแต่งโลงศพเตี่ยของผมให้สวยที่สุดเลยนะ อย่าให้เหมือนศพอื่นๆที่ครูเคยทำ คือหมายความว่าโลงศพเตี่ยของเขาจะต้องสวยพิเศษ กว่าของใครๆที่ผมเคยทำมาทั้งหมด ถ้าทำได้เขายินดีจ่าย 4,000 ถึง 5,000 บาท ผมฟังแล้วบอกให้เขาไปหาคุณครูเทพใจ ผมอ้างว่าผมติดงานศพชาวบ้านที่ทำตัว ปรากฏว่าครูเทพใจรีบมาทำทันที ครูเทพใจทำอยู่ 5-6 วัน ผมไม่ได้ไปดูว่าสวยขนาดไหนแต่รู้ว่าเขาได้เงิน 5,000 บาท ส่วนผมไปทำฟรี แต่การที่ครูเทพใจมาเปิดมิติใหม่แห่งการวาดลายข้างโลง ทำให้ต่อจากนั้นผมได้ รอดปลอดภัยจากการวาดลายไทยข้างโลงศพ ตลอด3 ปีที่เช่าบ้านอยู่ในตลาดตะกั่วป่า ก็มีแต่ก็มีครูคนหนึ่ง ชื่อครูอนุรักษ์ สอนอยู่ในโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีตะกั่วป่า อ้างว่าเป็นเพื่อนกับ ปรารภ มาตามผมไปเขียนลายไทยข้างโลงผมเป็นน้องเขยของปรารภ ก็ต้องช่วย พี่ของภรรยา คนที่ตายเป็นแม่ที่สองของครูอนุรักษ์ เขาเล่าว่า ตอนที่เขายังเป็นเด็ก คนตายเคยเอาเขาไปเลี้ยงดูเหมือนลูก และว่าตอนนั้นฐานะของพ่อแม่ของเขายากจนมาก แต่พอเขาโตขึ้นฐานะของพ่อแม่เขาดีขึ้น เขาจึงขอกลับมาอยู่กับพ่อแม่ แต่ก็ยังไปมาหาสู่และให้ความเคารพกับครอบครัวนั้น ดุจเดียวกับครอบครัวพ่อแม่ของเขา ผม ก็ ต้องไปช่วย ผมใช้เวลาตอนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไปวาดอยู่2 วัน โดยไม่มีใครไปคอยดูแลหรือให้ความเอาใจใส่ แม้แต่สักคนเดียว ไม่มีน้ำร้อนน้ำชามาเสิร์ฟ แต่เมื่อทำไปแล้วก็ต้องทำให้เสร็จ วันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงเสร็จขณะที่ผมวาดลายไทยไปได้2 ด้าน คือด้านยาวที่หันออกหน้าบ้านกับด้านที่หันเข้าในบ้าน มีหญิงสาว 4-5 คนไปจัดดอกไม้ คนที่เป็นหัวหน้าชื่อจีเจ้ง จีนี่หมายถึงพี่นะครับ เจ้าของร้านขายหนังสือขอไม่ออกชื่อ ขายพวงหรีดและเครื่องสังฆทาน อยู่ตรงสามแยกข้างโรงภาพยนตร์กลั่นแก้ว ระหว่างที่พวกเธอทำงาน มีเจ้าภาพมาคอยดูแลบริการน้ำชากาแฟและเครื่องดื่ม คือมาคอยเอาใจใส่ take care ต้อนรับอย่างเต็มที่ ต่างกับผมที่ไปทำงานงกๆอยู่คนเดียวมาแล้วถึง2 วัน ที่ไม่มีใครยกน้ำชากาแฟมาให้กิน แม้แต่ครูอนุรักษ์ที่ไปตามตัวผมมา ก็หายเงียบไม่ได้เห็นหน้าตลอด2 วัน ส่วนพวกสาวๆนักจัดดอกไม้หน้าศพ ไปจัดราว2 ชั่วโมงก็เสร็จ ผมได้ยินเธอที่เป็นเจ้าของร้าน คิดค่าจัดดอกไม้และค่าเสียเวลา 5,000 บาท ผมได้ยินเธอพูดว่า แบบว่านี่กันเองแล้วและลดราคาพิเศษให้แล้วนะคะ แล้วพวกเธอก็พากันลาจาก ปล่อยให้ผมเขียนลายไทยข้างโลงต่อไปคนเดียว เงียบๆโดยไม่มีใครมาเอาใจใส่ดูแล จนงานเสร็จเอาตอน5 โมงเย็น และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครในตลาดตะกั่วป่ามาตามผมไปวาดลายไทยข้างโรงอีก แต่จะไปมีอยู่ในตลาดตำตัวอันอยู่ข้างๆโรงเรียนแทน แต่ไม่มีเรื่องสะดุดใจจึงขอไม่นำมาเล่า กระทั่งวันที่ 14 กรกฎาคม พ.ศ. 2515 พี่ไรคลอดลูกชายคนที่สองที่โรงพยาบาลตะกั่วป่า ผมตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่ากิตติพงศ์ แปลในเชิงคาดหวังว่าเขาจะนำชื่อเสียงมาสู่ตระกูลของเรา แต่พี่ไรตั้งชื่อเล่นว่าอู๊ด และปัญหาหนักของผมเกิดขึ้นทันที คือเงินเดือนของผม 1,050 บาท เหลือรับจริงเพียง600 บาท จากที่ผมกู้สหกรณ์ครูซื้อรถจักรยานยนต์แล้วถูกสหกรณ์ครูหัก แล้วไหนยังค่าเช่าบ้านอีกเดือนละ150 บาท ผมนึกถึงตอนที่พี่ไรยังค้าขายอยู่ที่คุระบุรี อ้อนได้กินนมผง S26 ราคาแพง มีของเล่นก็ล้วนแต่ราคาแพงแต่ตอนนี้พอมาอยู่ตลาดตะกั่วป่าเพื่อทำตามขวัญของผม ทุกเดือนผมต้องเอาเงิน400 บาทไปซื้อนมผงไว้ให้ลูกกินก่อน ที่เหลือ200 บาทเอาไว้ใช้ในบ้าน ส่วนพี่ไรไม่มีงานใดที่จะหาเงินได้เลย เพราะอ้อนลูกสาวคนโตอายุ3 ขวบก็ยังต้องคอยเลี้ยงดูให้ดี แม้จะทิ้งนมแม่แล้วแต่ผมก็ให้ดื่มนมผงอยู่ ทว่าผมยังโชคดี ช่วงที่ผมแทบจะไม่เหลือเงินใช้ในบ้าน ผมได้อาศัยบุญรับพี่สาวของพี่ไร ที่หลังจากปรารภถูกภรรยาทิ้งแต่บุญรับยังอาศัยบ้านกระท่อมของปรารภอยู่ หลังจากปรารภไปสอบบรรจุเป็นครูสอนวาดเขียน ที่โรงเรียนปะทิววิทยา อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร บุญรับได้สามีเป็นชาวพังงาชื่อโกวัด อาชีพทำเหมืองแร่น มีรายได้เดือนละ 4-5 พันบาททุกเดือน บุญรับคอยช่วยเหลือน้องสาวเพราะเห็นว่า พี่ไรต้องให้ลูกดื่มนมจากเต้า ถ้าอาหารการกินไม่สมบูรณ์น้ำนมที่จะออกมาให้ลูกดูดก็ไม่เพียงพอ ทั้งสองไม่มีลูกแต่เลี้ยงเด็กชายนุทารักษ์ลูกชายคนที่สามของปรารภที่เกิดจากสาลี่ให้เป็นบุตรของตนเอง บุญรับคอยต้มกระดูกหมูหรือขาหมูยกมาให้พี่ไรไม่ได้ขาด ส่วนผม ที่โรงเรียนวัดควรนิยมมีครูที่รักงานประพันธ์และเขียนเรื่องสั้น คือคุณครูประสิทธิ์ศรีอารัน ครูประสิทธิ์ชอบอ่านนิตยสารวิทยาสารของสำนักพิมพ์ไทยวัฒนาพาณิชย์ ในนิตยสารฉบับนี้ นอกจากเรื่องสั้นยังมีคอลัมน์การ์ตูนโดยนักเขียนการ์ตูนชื่ออรุณวัชรสวัสดิ์ คุณอรุณวัชรสวัสดิ์จะเขียนการ์ตูนเป็นรูปเด็กชายไว้ผมแกละ ล้อเลียนเหตุการณ์บ้านเมืองทุกๆฉบับ แต่ยังเปิดโอกาสให้ครูที่อยากเขียนการ์ตูนจากทางบ้าน เขียนส่งไปลงได้ วันหนึ่งมีครูจากจังหวัดภาคอีสานใช้นามปากกาว่าเชิมกับจุน เขียนการ์ตูนแบบสมัครเล่นมาลง คุณอรุณเจ้าของคอลัมน์ก็เอาลง ครูประสิทธิ์เอามาให้ผมดูพร้อมพูดว่า ผมว่าพี่เขาวาดได้ไม่ด้อยกว่าเขานี่นะ พี่น่าจะลองวาดส่งไปลงบ้าง ผมฟังแล้วนึกในใจว่า ก็น่าลอง ผมจึงเขียนการ์ตูนภาพแรกเกี่ยวกับการเมืองช่วงเดือนตุลาคม พ.ศ. 2516 ที่มีการยิงนักศึกษาจากบนเฮลิคอปเตอร์ ได้ลงในนิตยสารทันที และได้ค่าตอบแทน 40 บาท ทำให้ผมได้ค้นพบศักยภาพของตัวเองว่า ผมพอทำสิ่งนี้ได้ ผมจึงเขียนส่งให้นิตยสารวิทยาสาร ได้ลงตีพิมพ์อีกหลายฉบับ บางเดือนได้ลงถึง2 ฉบับ ได้เงิน 80 บาท ทำให้ผมนึกในใจว่า ถ้าผมจะลองเขียนการ์ตูนตลก ส่งไปให้หนังสือการ์ตูนที่เขาพิมพ์ขายอยู่ในท้องตลาด ถ้าเขารับผมจะมีเงินใช้ไม่ขาดตอน ผมจึงไปซื้อหนังสือการ์ตูนที่ร้านเต๊กเอง ในตลาดตะกั่วป่า ไปเปิดดูว่าการ์ตูนเล่มไหนบ้าง ที่เขารับฝีมือของคนอ่านจากทางบ้าน ก็พบการ์ตูนขายขำของสำนักพิมพ์สุภา มีแต่ขำขันทั้งเล่ม ในเล่มประกาศรับนักเขียนให้ค่าตอบแทนภาพละ 20 บาท ส่งได้ไม่จำกัดจำนวน ผมนึกในใจว่า ถึงจะให้ถูกกว่าที่วิทยาสาร แต่ที่นี่รับไม่จำกัด ถ้าเราเขียนไปลงได้10 ภาพ ก็ได้เงิน200 บาท เงิน200 บาทในปีนั้นกินใช้ในครอบครัวเล็กๆได้ เป็นเดือน การวาดตอนแรกผมใช้ปากกาคอแร้งกับหมึกดำอินเดียอิง วาดบนกระดาษวาดเขียนแผ่นละ3 บาท หมึกอินเดียอิงขวดละ2 บาท ปากกาคอแร้งอันละ1 บาท ถ้าซื้อเฉพาะปากไม่เอาด้ามตัวละ50 สตางค์1 เดือนผ่านไปผมได้รับธนาณัติเงิน300 บาท แสดงว่าได้ลง15 ภาพ ผมมีความสุขขึ้นมาทันที และต่อจากนั้นผมได้เงินจากสำนักพิมพ์สุภา ไม่ต่ำกว่าเดือนละ200 บาททุกเดือน ส่วนวิทยาสารก็ยังมีลงให้บ่อยๆ ทำให้ความเดือดร้อนของผมค่อยๆบางเบาลงไป ผมวาดการ์ตูนตลกไปรวมเล่มกับคนอื่นในเล่มอยู่ราว4 เดือน วันหนึ่งมีจดหมายจากเจ้าของสำนักพิมพ์เขียนมาว่า อยากให้ผมลองวาดเป็นเรื่องๆให้ส่งไปจะได้ออกเป็นเล่มเดียวคนเดียว ผมดีใจมากจึงเขียนนิยายการ์ตูนเล่มแรกในชีวิต เรื่องหนูน้อยระลึกชาติ วาดด้วยปากกาคอแร้งหมึกอินเดียอิงขวดละ2 บาท บนกระดาษวาดเขียนธรรมดา ความยาว32 หน้า วาดปกเองโดยใช้สีน้ำผสมด้วยสีโปสเตอร์ ส่งไปประมาณ1 เดือนสำนักพิมพ์ก็พิมพ์เป็นเล่ม พอส่งมาให้30 เล่มพร้อมเงินค่าเรื่อง450 บาท และทางสำนักพิมพ์ยังเขียนแนะนำว่า ต่อไปให้ผมวาดในกระดาษอาร์ตหรือกระดาษไขลอกลาย หรืออีกเรียกอีกชื่อก็คือกระดาษมัน เส้นรูปให้ใช้พู่กันวาด ตัวหนังสือให้ใช้ปากกาตัดเส้นเล็ก เป็นปากกาโคแรงอันเล็กๆบางคนเรียกว่าปากกาเขียนแผนที่ บอกยี่ห้อของพู่กันวินเซอร์ และหมึกชนิดดีพีลิแกนมาเสร็จ แต่ที่ตะกั่วป่าอย่าว่าแต่พู่กันและหมึก กระดาษอาร์ตก็ไม่มีขาย ผมต้องนั่งรถเข้ากรุงเทพ และแวะไปคุยกับเจ้าของสำนักพิมพ์ ชื่อคุณสุภาวงศ์และคุณประสิทธิ์วงศ์ชนะชัย ที่โรงพิมพ์สุภาตาหัวแพะถนนนครสวรรค์ ย่านผ่านขวา ลีราช จากนั้น มาซื้อพู่กันยี่ห้อวินเซอร์เบอร์และหมึกอินเดียนอิง ยี่ห้อเพลิแกน ที่ร้านขายเครื่องเขียนซึ่งอยู่ที่หน้าโรงเรียนเพาะช่าง พู่กันราคาด้ามละ150 บาท ส่วนหมึกราคาขวดละ50 บาทนับว่าแพงมากในปีพ.ศ. 2516 ส่วนกระดาษทางสำนักพิมพ์แนะนำให้ไปซื้อแถววงเวียน22 กรกฎาคม เป็นกระดาษที่เขาใช้พิมพ์ข้อความและรูปภาพด้านหนึ่ง แต่อีกด้านหนึ่งสามารถนำมาใช้เขียนการ์ตูนได้ กระดาษที่ใช้แล้ว ขายเป็นกิโล ราคาถูกกว่ากระดาษใหม่หลายเท่า ซึ่งนักวาดการ์ตูนในสำนักพิมพ์จากที่คุณสุภาหยิบมาให้ผมดู ต่างใช้กระดาษแบบนี้วาด ผมจึงนั่งรถตุกๆจากสำนักพิมพ์สุภา ไปที่วงเวียน22 กรกฎาคมแต่หาร้านขายกระดาษใช้แล้วไม่เจอ พบแต่กระดาษที่ขายเป็นห่อๆ ผมถามคนในร้านว่า กระดาษนี้ใช้วาดรูปการ์ตูนใช่ไหมครับ เขาตอบว่าใช่ ผมซื้อมา2 ห่อ มาถึงบ้านกลายเป็นกระดาษที่ พอเขียนตัวอักษรหมึกซึมเข้าเนื้อกระดาษ จนเส้นแตกพร่า ผมใช้ไม่ได้ ต้องไปหาปฏิทินรายเดือนที่หน้าหลังเป็นกระดาษมัน สีขาวมาใช้วาดแทน เพราะปฏิทินรูปภาพแผ่นใหญ่ๆมักพิมพ์ด้วยกระดาษมันหรือกระดาษอาร์ต ผมใช้กระดาษปฏิทินรายเดือนที่ใช้สิ้นปีไปแล้ว ที่พอหาได้ตามบ้านเพื่อนหรือคนรู้จัก มาพลิกเอาด้านหลังที่ไม่มีภาพหรือตัวหนังสือ เมื่อวาดหรือเขียนหมึกลงไปหมึกไม่ซึมเข้าเนื้อกระดาษ ทำให้เส้นวาดออกมาสวย ฝีมือของผมพัฒนาขึ้นเกือบเท่าฝีมือของนักวาดการ์ตูนอาชีพ ทำให้ผมกลายเป็นนักเขียนนิยายภาพการ์ตูนและหลงไหลนิยายภาพการ์ตูนจนเลิกวาดภาพเหมือน และหมดความคิดเรื่องการเปิดร้านรับวาดรูปไปตั้งแต่ปีนั้น พอดีว่าวันหนึ่ง ผมนำรถจักรยานยนต์ไปถ่ายน้ำมันเครื่อง ที่ร้านมิตรประดุง ร้านขายรถมอเตอร์ไซค์และเป็นเจ้าของบ้านที่ผมเช่าอยู่ ขณะนั่งรอการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง คุณครูละไมธีระนิตยภาพ ผู้หญิงร่างใหญ่หุ่นงามหน้าตาสวยพูดจาสุภาพ เพราะในอดีตเคยเป็นครูก่อนจะลาออกมาเปิดร้านขายรถจักรยานยนต์ คุณครูละไมได้นำโปสเตอร์โฆษณาขายรถ เป็นภาพนางแบบสาวนุ่งสั้นสวมทับบูทนั่งบนอานมอเตอร์ไซค์มาให้ผม2 แผ่น บอกว่าให้เอาไปติดขวาไว้ดูเล่น ผมเห็นแล้วดีใจ แต่ไม่ใช่ดีใจเพราะเป็นภาพนางแบบ ผมดีใจที่ว่ากระดาษซึ่งมีขนาด20 คูณ 30 นิ้ว ผมสามารถนำไปตัดเป็นแผ่นสำหรับวาดนิยายการ์ตูนได้8 แผ่น ผมจึงพูดเปรยๆขึ้นว่าแหม นี่ถ้าได้สัก10 แผ่นก็วิเศษมากเลยครู ครูละไมยิ้มถามทันทีว่าจะเอาไปไหนตั้ง10 แผ่นครับผมตอบจะเอาไปพลิกด้านหลังวาดการ์ตูนกระดาษพวกนี้วาดการ์ตูนหมึกไม่ซึมแล้วก็หาซื้อที่บ้านเราไม่ได้ด้วยต้องไปซื้อที่กรุงเทพเท่านั้นครับคุณครูละไมยังงงๆเพราะไม่รู้ว่าผมวาดการ์ตูนขาย ท่านถามว่าการ์ตูนแบบไหนวาดเอาไปไหนผมไม่ทันตอบเด็กในร้านตอบ ให้แทนว่า ครูคนนี้ไง ที่วาดนิยายการ์ตูนขาย คุณครูละไมเจ้าของร้านยิ่งสงสัยและสนใจผมมากขึ้นถามผมว่า การ์ตูนแบบไหนดิฉันขอดูบ้างได้ไหมผมรีบเดินไปที่ร้านเต็กเอง เลือกซื้อหนังสือการ์ตูนมาเฉพาะที่ผมเขียน1 เล่ม มามอบให้ครูละไมแล้วบอกว่า ผมมอบให้คุณครูเป็นที่ระลึกครับคุณครูละไมอ่านการ์ตูนที่ผมเขียนไม่ทันจบเล่มท่านสั่งเด็กในร้านไปยกม้วนกระดาษโปสเตอร์ทั้งม้วนใหญ่และหนักร่วม30 กิโล ออกมาให้ผมทันทีและพูดว่า ดิฉันให้คุณไปใช้เขียนการ์ตูนเพราะถ้าให้ลูกค้าไปก็ไม่ทำให้ดิฉันขายรถได้มากขึ้นหรือน้อยลงหรอกวันนั้น ม้วนกระดาษหนักเกินกำลัง คนขาพิการอย่างผมจะยกขึ้นไหว และรถจักรยานยนต์ของผมไม่สามารถจะบรรทุกม้วนกระดาษที่หนักร่วม30 กิโลกรัม กลับไปบ้านได้ คุณครูละไมจึงให้เด็กในร้านยกขึ้นใส่ท้ายรถยนต์กระบะของร้าน และให้เด็กในร้านขับพาไปส่ง ถึงบ้านเช่า และผมก็ได้ใช้กระดาษม้วนนั้นมาพลิกด้านหลังวาดต้นฉบับการ์ตูนได้นับร้อยเล่ม หรือร้อยเรื่อง คือใช้นาน2 ปีก็ยังไม่หมดหันมาที่โรงเรียนวัดกวนนิยม ช่วงปีพ.ศ.
2516 ถึง 2517 มีการเปลี่ยนแปลงระบบบริหารการศึกษา ครูสอนประถมที่เคยสังกัดกรมสามัญศึกษา ได้ถูกโอนเข้าสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทำให้บทบาทของศึกษาธิการอำเภอและจังหวัดหมดไป ผู้บังคับบัญชาครูระดับอำเภอกลายเป็นหัวหน้าหมวดการศึกษาระดับจังหวัดเป็นหัวหน้าส่วนการศึกษา ที่สอบคัดเลือกมาจากครูใหญ่โรงเรียนต่างๆ เข้ามาบริหารและปกครองครูแทนศึกษาธิการอำเภอ และศึกษาธิการจังหวัด ที่เคยถูกส่งมาจาก ส่วนกลางพอโรงเรียนประถมถูกโอนย้ายมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด การจัดสรรงบประมาณ การจัดสรรครูมาบรรจุตามโรงเรียน ต่างเป็นไปอย่างรวดเร็ว ครูที่สอนชั้นประถมต้นป.1 ถึงป.4 ต้องสอนประจำชั้น และสอนคนเดียวทุกวิชา แต่ชั้นป.5 ป.6 ถึงป.7 ไม่มีขอโทษป.7 ไม่มีอีกครูต่างสอนเฉพาะวิชาที่ตนถนัดผมเพิ่งมารู้เอาในช่วงที่มาอยู่โรงเรียนวัดควนนิยมนี่เองว่าการมาอยู่โรงเรียนใหญ่เพื่อที่จะให้ได้สอนวาดเขียนเพียงวิชาเดียว มันคือการกระโจนลงสู่ห้วงเหวแห่งการดูถูกและเหยียดหยาม มีหนำซ้ำครูในโรงเรียนมีการแบ่งพวกเช่นครูสอนประถมต้น คบกันแต่ครูที่สอนประถมต้น ครูสอนประถมปลายพูดคุยคบหากันแต่ครูที่สอนประถมปลาย และครูที่สอนประถมปลายถือว่าตนมีความรู้สูงกว่าครูสอนประถมต้น ส่วนผมครูสอนวาดเขียน ถูกมองว่าไม่เคยผ่านวิทยาลัยครูมา ทำให้มีความรู้พื้นฐานแค่มศ.3 หรือม.6 ทำให้ความรู้ของผมอยู่ที่ไม่เกินมศ.3 การอ่านและเขียนของผมถูกครูประถมปลายคอยจับผิด ทั้งต่อหน้าและลับหลังว่า ไม่มีความรู้แต่มาสอนเด็กทำให้เด็กจำอะไรที่ผิด ส่วนการที่ผมสอบได้วาดเขียนเอกเขาบอกว่าเป็นวิชาหน้าโรงหนัง ใช้ทำมาหากินส่วนตัวได้ไม่ผิดแปลกอะไร แต่การมาสอนวิชาอื่นๆผมควรจะพิจารณาตนเอง ผมยอมรับว่าเป็นความจริง แม้ว่าตลอด8 ปีนะครับ ที่ผมเป็นครู4 ปีแรกผมสอนชั้นป.1 ถึง 4 ที่โรงเรียนบ้านนอกนา4 ปีที่สองผมสอนที่โรงเรียนบ้านบางครั้ง ผมก็สอนแค่ชั้นป.1 ถึงป.4 ผมสอนให้เด็กอ่านออกเขียนได้ ซึ่งไม่ได้มีการใช้ภาษาและคำศัพท์แสงอะไรที่ยุ่งยาก เด็กของผมก็อ่านออกเขียนได้ในระดับป.4 แต่พอมาอยู่โรงเรียนวัดควนนิยม ไม่ว่าผมจะเขียนหรืออ่านจะมีครูคอยฟังและตำหนิ เช่นเมื่ออ่านคำว่าศีลธรรมถ้าอ่านว่าศีลธรรมก็คือผิด ต้องอ่านว่าศีลธรรม นอกนั้นเมื่อผมต้องเขียนในแผ่นบอร์ดต่างๆที่เป็นแผนงานและโครงการของโรงเรียนเช่น คำว่าโครงการประสบการณ์ผมยังอ่านและเขียนไม่ถูก ทำให้ผมกลายเป็นตัวตลกที่ไม่อาจจะเข้าสังคมกับครูที่สอนชั้นประถมปลายป .5 6 ได้ ขอจบตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์เพื่อช่วยคนแก่ซึ่งได้รับการยกย่องเป็นครูภูมิปัญญาไทยด้านภาษาและวรรณกรรมจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาให้ได้ทำหน้าที่รับใช้สังคมต่อไปนะครับ